Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand.
สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งกับช่างบ้านๆใครๆก็ทำได้คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู เครื่องยิงทรายนะครับที่ว่าผมทำนะครับอันนี้พอ ผมทำคลิปมาเนี่ย มัน ยอดวิวมันค่อนข้างที่จะ เยอะนะครับพอดี เพื่อนๆก็สอบถามมานะครับบางทีก็จะให้ผมทำนะครับบางทีก็ถามว่าทำขายหรือเปล่านะครับอ่ะนี่นะเป็น เครื่องยิงทรายตัวนี้นะครับ แล้วก็ผมจะพา ไอตัวคลิปที่ว่า มียอดวิวที่ ดีนะครับ คือง่ายๆเนี่ย ผมทำ YouTube ใหม่ๆเนี่ย ยอดวิวได้ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน กว่านะครับถือว่า มี คนติดตามนะครับตัวนี้นะครับอ่านี่นะครับ เครื่องยิงทรายนะครับ อ่า ทีนี้ผมก็จะมา อธิบายนะครับ วิธีการทำงานของเครื่องยิงทรายนะครับนะ นี่นะครับ อ่ะขั้นแรกเนี่ยเราจะทำเครื่องยิงทรายนี่เราต้องมีถังลมก่อนนะครับถ้าทางที่ดีเนี่ยผมแนะนำนะครับ ถังลมเนี่ยต้อง อย่างน้อยอ่ะ ห้าสิบลิตรขึ้นไปนะครับอ่ะ ถึงจะทำเครื่องยิงทรายได้นะครับแล้วก็ประสิทธิภาพจะใช้ค่อนข้างดีนะครับอ่ะ คือเอาง่ายๆเนี่ยเปรียบเทียบง่ายๆนะครับเครื่องยิงทรายนี่มันก็เหมือน ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆมันก็เหมือน คาบูรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เพราะ คาบูมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันมีหน้าที่ผสมน้ำมันกับอากาศนะครับให้เข้าไป ในส่วนที่พอดีนะครับเครื่องยิงทรายนี่มันก็เหมือนกันนะครับ มัน จะเอาทรายกับลมนะครับในสัดส่วนที่เท่าๆกันนะครับมันจะมีผลดีมากที่สุดนะครับอ่า ถ้าสมมุติว่า ลมมันออกเยอะกว่าทรายนะครับมันก็ไม่ดีนะครับอ่าถ้าถังลม ถังลมเรามันเล็กเนี่ยมันก็จะเสียลมเปล่าๆนะครับถังลมก็จะทำงานหนักนะครับอ่าเอาง่ายๆนะครับ อ่า ก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมก็จะมาอธิบายหลักการทำงานของ เครื่องยิงทรายตัวนี้นะครับ เพราะมันได้ยอดวิวที่ดีนะครับได้การตอบรับจากเพื่อนๆที่ดีนะครับเพื่อนๆสนใจนะครับอ่าทีนี้ หลักการทำงานของเขานะครับ ตรงนี้ ผมจะทำสามทางนะครับสามทางนี้มันถึงกันนะครับอ่าแล้วก็ เราป้อนลมเข้านะครับ ลมมันจะเข้าในถังนะครับแล้วก็ลมมันจะมารอที่วาล์วตัวนี้นะครับอ่า คือเอาง่ายๆเนี่ย ตรงปลายเนี่ยเราก็ต้องมีวาล์วด้วยนะครับอ่านี่นะครับ อ่า วาล์วทั้งหมดเนี่ยเมื่อก่อนผมใช้สองตัวนะครับอ่ะ แต่ก็มันมีปัญหานิดนึงนะครับไอ ฝุ่นที่ว่าทรายเนี่ยมันไหลเข้าในถังนะครับผมก็เลยดักใส่วาล์วอีกตัวหนึ่งนะครับที่จริงมันต้องใช้ไอตัว ไอตัวดักไอน้ำนะครับอ่ามันจะไม่ เข้าไปในถังนะครับอ่ะ อ่ะเอาง่ายๆนะครับอ่ะถังลมของถังยิงทรายของผมเนี่ย อัตราการใส่ทรายนะผมจะใส่แค่ครึ่งหนึ่งนะครับอ่าอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยผมจะให้แรงดันลมนะครับให้มีพื้นที่แรงดันลมนะครับเพื่อจะดันทรายลงนะครับอ่า พอทีนี้สมมุติว่าเราป้อน เราใส่ทรายแล้วนะสมมุติอ่ะนี่นะครับตรงที่ใส่ทรายนะครับ พอทีนี้เราใส่ทรายครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เราป้อนลมเข้านะครับลมมันก็อยู่ในนี้ ครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเป็นทรายนะครับอ่าพอทีนี้ เราก็ นี่นะตัวนี้นะ พอเวลาเราจะใช้เนี่ยเราก็เปิดนะครับ เวลาการเปิดเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าปริมาณเนี่ย ทรายมันออกเยอะหรือว่าออกน้อยนะครับถ้าเรามันออกเยอะเกินไปเราก็ปรับนะครับ พอทีนี้พอเวลาเราเปิดเนี่ยอัตราส่วนของทรายกับลมเนี่ยมันจะออกเท่าๆกันนะครับทรายออกเยอะเกินไปเนี่ย การทำครับการทำความสะอาดเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีผลดีเท่าไหร่นะครับเพราะมันทรายมันออกไปไม่แรงนะครับแต่ถ้าทรายกับลมเนี่ยอัตรามันสัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งเท่าๆกันเนี่ยมันจะมีความ เอาง่ายๆมันจะทำความสะอาดได้ดีกว่านะครับอ่าความ ที่ว่ามันจะขัดอะไรได้ดีกว่านะครับอ่า ถ้ามันทรายมันออกเยอะ ลมมันออกน้อย ทรายมันก็จะพุ่งไปไม่ไม่เร็วนะครับแล้วก็ไม่แรงนะครับสิ่งสกปรกมันก็จะไม่ออกนะครับอ่าถ้า ทรายกับลมเนี่ยมีอัตราหนึ่งต่อหนึ่งนะครับก็อย่างที่ผมบอกพอเวลาเราใช้เราก็ต้องปรับตัวนี้นะพยายามดูนะว่าอย่าให้ทรายเนี่ยมันออกเยอะจนเกินไปนะครับเพราะไม่งั้นมัน มันจะไม่สะอาดนะครับอ่ะ ทีนี้เนี่ยเครื่องยิงทรายตัวนี้ผมก็ทำเองทั้งหมดเลยนะ ประยุกต์มาเพราะอันนี้ก็ มันเหลือใช้หมดเลยนะครับอันนี้นะอ่ะ ที่เหลือก็มีแต่ ไอตัว ปิดไอพวกนี้นะพวกจำเป็นนะต้องซื้อนะไอพวกวาล์วพวกนี้นะอ่ะ นี่นะ เดี๋ยวผมจะขึ้นนะ รูปที่ว่าผมเอาไปยิงทรายแล้วนะมันมีวิดีโออยู่ที่ผมทำนะเดี๋ยวผมจะขึ้นตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะอ่ะ
ได้ลองพ่น ตอนแรกก่อนแล้วอ่ะอันนี้ผมจะลองพ่นอีกฝั่งนึงนะครับอ่ะอันนี้เราก็ ลองกันเลยนะครับอ่ะ นะครับอ่า ทำเองง่ายๆนะครับอ่าใช้ได้เลยนะ อ่าโอเคเลยนะครับใช้ได้เลยทีเดียวนะ ทีนี้เราก็จะมาลองดูชิ้นงานอย่างอื่นกันบ้างนะอ่ะ ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนเป็นอันนี้ที่ว่าผมพ่นแล้วนะอ่ะผมจะมาเป็นประแจต่อนะ ก่อนเราจะพ่นเราก็เปิด วาล์วที่ถังลมก่อนนะอ่ะแล้วก็เข้ามาเปิด ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะอ่ามันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะ อ่าใช้ได้เลยนะ ทีนี้เราก็จะมาลองขัดสีนะว่ามันจะออกไหมเมื่อกี้ขัดสนิมแล้วนะทีนี้เราจะมาเริ่มขัด สีฝาครอบกันก่อนนะ
อ่านี่นะครับฝาสูบ เอฟ ร้อยห้านะครับ เราจะมายิงทรายกันนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ นี่นะครับเป็นไงนะครับ ทำเองง่ายๆนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องทำตามของผมก็ได้นะครับเพราะมันของผมเนี่ยผมทำเองมา ทั้งทั้งหมดเลยนะครับแต่เพื่อนๆจะหาถังที่ว่า ถังที่ว่ามีอยู่แล้วนะครับก็ทำได้นะครับแต่ว่าข้อที่ควรระวังนะครับ ถังต้องเล็กกว่าถังลมนะครับไม่ใช่ว่าถังยิงทรายเราใหญ่กว่าถังลมของเรานะครับไม่ได้นะครับอ่า นี่นะครับอ่า อันนี้ของผมเนี่ยมันถังลมมันแค่ห้าสิบลิตรนะ พ่นแป๊บหนึ่งก็ต้องหยุดแล้วนะครับอ่า อ่านี่นะครับถังลมมันไม่ไหวนะครับเราก็ต้องหยุดนะครับ อ่ะทีนี้ผมก็จะพา ให้ดูแบบเร็วๆเลยนะครับอ่า
Yeah. I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make.
มันยังไม่เสร็จนะครับ เพราะมันมืดแล้วนะครับ อ่ะ เราก็จะมาพ่น พ่นต่อเลยนะครับ อันนี้เราจะทำให้ชิ้นงานให้สะอาดที่สุดนะครับ เพื่อจะไปพ่นสีนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อนะครับ
Always do.
ก็ได้จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่ะ นี่นะครับ จากที่ผมทำมาเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องยิงทรายเนี่ย ก็ผลการตอบรับได้ดีนะครับ อ่า ยอดวิวก็ดีนะครับ ก็ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ